นี่ครับพี่น้องครับ เสียงรถอื้ออึงนะครับเพราะว่าอยู่กลางทางครับ มาเบิ่งสภาพแล้ว จะสิไหวบ่นะครับเนาะ บ่ได้น้อยๆได้ครับนี่ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับเด้อถ้าไหวก็ได้เห็นผลงานครับถ้าบ่ไหวก็ สละครับต่อดิ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ มาต่อด้วยครับถึงเป้าหมายสองครับหลังจากที่ผิดหวัง ต้นแรกครับ โพมหาลาภนะครับโอ้ที่จริง โพตัวนั้นนี่ต้องใช้เครื่องมือหนักครับมาขุดปรากฏว่าผมเตรียมมาแต่เครื่องมือฉุกเฉินครับเพราะเครื่องมือหนักนี่ ผมมีติดรถไว้ครับ เครื่องมือหนักนี่ต้องเอาคนมาซอยขุดสักสองคนนะครับขึ้นไปขุดคนเดียวบ่ไหวครับต้นนั้น ต้นประมาณเท่าขานี่ครับต้นโพที่เห็นในคลิปเนาะครับเนาะ ตัดแล้วปรากฏว่ามันขึ้นมาหลายลำครับถ้าเห็นเป็นสวนป่าเนี่ยผมว่า ใช้ได้เลยนะเข้าท่าเลยแหละครับ แต่ว่ามันต้องใช้พลังงานหลายครับบ่ไหวครับถือว่าฟาวนะครับต้นนั้น หลังจากผิดหวังครับเดี๋ยวมาเติมพลังนิดนึงครับ มาเบิ่งเป้าหมายสองครับ ที่เห็นไว้นานแล้วครับตอนเห็นเนี่ยมันยังบ่ได้ บ่ได้หกป่านนี้เลยครับเห็นก่อนหน้าฝนครับปรากฏว่ามารอบนี้โอ้โห สภาพมันจะสิ มุดป่าเข้าไปได้ไหวๆเลยครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งนะครับเด้อ จะสิเห็นบ่ครับในภาพเนี่ยนะครับเห็นยอดแดงๆเนี่ยครับ นี่แหละครับ แดงๆนั่นแหละครับกลางจอนั่นแหละครับ เดี๋ยวไปเปิดเปิดป่าเบิ่งครับว่ามันพอเอาได้บ่ครับถ้าบ่ได้ก็ถือว่าฟาวทั้งสองต้นแหละครับมื้อนี้ นะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ยอดแดงเลยนะครับ กลางนะครับ ต้นเฮือดต้นไฮครับหรือว่า ต้นมหาโชคครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าโคนต้นมันจะเป็นยังไงครับเนาะเบิ่งสภาพตอนนี้ โอ้ใหญ่แหงตอนเห็นไว้ในสูงแค่หัวเข่าครับ ผ่านไปแค่โบกี้เดือนครับ โอ้โคนต้นหมดธรรมดาครับ สงสัยงานนักครับงานนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนจบเลยนะครับเนาะว่าขุดออกมาจะเป็นยังไงครับ พอได้อยู่บ่นะครับถ้าบ่ได้ก็สละอีกลำนึงครับ เดี๋ยวรอต่อไปครับ เบิ่งครับพี่น้อง ปรากฏว่า มาแล้วเป็นโคนคู่นะครับเนาะ พิจารณาอยู่ครับ ความสวยเนี่ย อาจสิพอผ่านนะครับ ในการสร้างนะครับนะ แต่การขุดนี่ ง่ายกว่าบูฮู้ครับ นี่ครับ ติดถนนคอนกรีตครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวมาพิจารณาครับถ้าเป็นเล่นโคนคู่ก็ น่าจะพอดูได้ครับ เดี๋ยวไปใช้แรงบันดาลใจแต่เบื้องต้นนี่เอาขึ้นมาจากดินให้ได้ก่อนครับพี่น้องครับ <laughs> งานนี้บูฮู้มูจ้าครับ เบื้องเอาครับ กับช่วงพายุเข้าครับว่าจะมาขุดตั้งนานตั้งแต่ต้นมันน้อยๆครับ จนปล่อยให้มันใหญ่ครับ นี่เป็นข้อมูลหนึ่งสำหรับพี่น้องเด้อ ถ้าสิขุดเห็นมันน้อยๆนี่ ฟ้าวมาเอาตอนมันน้อยๆเลยครับมันใหญ่นี่ลำบากเลยครับการขุด ถ้าอุปกรณ์บ่พอมาหลีครับ มหาโชคนะครับ นี่ใบ เสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ครับ นี่ให้เบิ่งครับ ยอดมันกินได้เลยครับคนภาคเหนือนี่นิยมกินครับ เอาไปกินกินสดก็ได้ครับกินเป็นแบบ เครื่อง แกงพวกนี้ก็ได้ครับ แต่คนภาคอื่นไม่แน่ใจว่าเขากินกันบ่นะครับแต่ไปกินเป็นผักเคียงได้ครับได้ครับรสชาติออกฝาดๆเปรี้ยวๆนิดๆครับ ผมลองชิมเบิ่งแล้ว เดี๋ยวคุดเซตจะไปเบิ่งตอนตกแต่งอยู่บ้านครับพี่น้องครับว่าได้บ่ได้เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกเทื่อนึง มาครับลงมือก่อน มาครับพี่น้อง โอ้อย่างตายออกครับ ประสบความสำเร็จแล้ว เหตุงานจะหมู่เมื่อยแบบนี้นะครับ แต่เหตุแนวใจมักนี่เมื่อยเหงื่อออกก็มีความสุข กับสิ่งที่มักครับฉะนั้น ถ้ามักอย่างก็เฮ็ดครับ มันมีความสุข และบ่เดือดร้อนไผครับ เฮ็ดมื้อนี้ให้ถือมื้ออื่นก็บ่ต้องย้านหยังครับ ตามนั้นเนาะครับพระท่านสอนครับ นี่ครับเบิ่งปัญหาของผมคือเสียมมันด้ามสั้นๆครับ อุปกรณ์นี้แค่นี้หลุมนี้ลึกเป็นฟุตเลยครับนี่มันได้น้อยๆได้นี่ นี่ขนาดดินอ่อนนะ ต้นกลางสีตัดสีกระทืบเลยก็ว่าไปครับมันง่ายครับ ยังไงก็รอดครับ นี่กิ่งกิ่งชำนะครับเดี๋ยวเสียไปชำครับเขาว่าชำก็ขึ้นครับตรงนี้ ง่ายครับเดี๋ยวชำ รอดก็รอดบ่รอดก็บ่เป็นหยังครับ นี่อุปกรณ์นะครับมีกรรไกร ตัดรากครับมีเสียมมีมีด มีเลื่อยครับ กับแหงกับอันนี้ เดี๋ยวที่ตัดแต่งรากนะครับเนาะรากนี้มันมันบ่ได้ครับมันซี่เดี๋ยวเอาออก มันสิเหลือรากรอบอยู่ อยู่พอสมควรครับ เดี๋ยวก็ส่วนตุ้มนี่ก็จะตัด ตัดมันบางนะครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้ครับ ตัดหากใหญ่เอาครับ หากบ่ได้น้อยๆเลยครับเนี่ย มากใหญ่ เสียมกับบ่ได้น้ำหนักด้ามมันสั้น ซับไว้ทันครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนครับพี่น้องไปเบิ่งว่าพอตดแต่งกับเก่ากดกัดเก่า <laughs> ไหวละ กัดเก่าเบิ่งแล้วมันจะเป็นอะไรนะครับเนาะ ภาษาย่อระเบอครับเสนอคำว่ายางตายออกครับมื่อนี้ เดี๋ยวต้นโพตัวนั้นบริคุดครับประเมินแล้วบสู้แหงครับ ผิดหวังจากโพมหาลาภมาเจอ ก่างมหาโชคนะครับเนาะ ต้นนี้ ปีละกิ่งครับ สี่กิ่งสี่ปีบวกยอดอีกม้วนเทื่อนึงห้าปีครับคือกิ่งครบ ส่วนเหตุรายละเอียดกิ่งอีกเทื่อนึงเบ็ดเสร็จแล้วผมว่าเฉียดเฉียดน้องๆสิบปีครับ ว่าจะเบิ่งได้ครับว่ากันยาวๆครับเนาะครับ เอาไปปลูกให้มีโชคมีลาภอยู่หน้าเฮือนเนาะครับเนาะ พบ กันในหน้าบ้านครับไปชำระร่างกายหน่อยครับบ่ไหวละ ไปกันครับเจอกันต่อไปครับ ครับหลังจากนี้มาฮอดเฮือนนะครับเนาะตัดตุ้มให้บางๆแล้วครับ เตรียมลงชำในกระถางครับ กิ่งนำด้วยครับเด้อ เบิ่งว่ามันสิงอกอีกบ่ครับ นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับ สำหรับ มหาโชคโคนคู่นะครับ รากอะ แบบรอบแบบธรรมชาติครับ เดี๋ยวเอามันรอดก่อนครับเดี๋ยวจะมาสางรากแล้วก็ เลือกรากให้มันสวยๆเทื่อนึงครับ อันนี้ ดีไซน์ไว้เลยครับ ออกซ้ายออกขวาตั้งยอดครับ พอตั้งยอดเซตนี่ถ้าเป็นไม้โคนคู่มันต้องไปกิ่งหลังก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปกิ่งหลังเซตตัดทดอีกนิดนึง มากิ่งหน้าครับอันนี้ นั่นแหละครับอย่างที่บอกไว้ครับปีละกิ่ง บวกรายละเอียดในการสร้างกิ่งอีกน้องๆสิบปีครับกว่าจะจบครับ เดี๋ยวหวังว่ามันจะเป็นไปตามคิดเนาะครับเนาะ
อีกสิบปีเบิ่งใหม่
<laughs> เดี๋ยวอีกปีนึงมาอัปเดตให้เบิ่งครับ
อ่าก็ติดตามมึงอีกสิบปี
ฝากติดตามนะครับเด้อ ติดตามมาอยู่ฮอดสิบปีพุ่นแล้วครับถ้าใครอยากเบิ่งคลิปนี้ กับการออกล่ามหาโชคกับต้นโพครับ โพมหาลาภผิดหวังไปแล้วเดี๋ยวไว้ทริปหน้าเดี๋ยวไปหาต้นโพให้เบิ่งครับ เอาคลิปนี้ เอามหาโชคไปเบิ่งก่อนครับ ต้นมหาโชค ต้นไกล ต้นไฮ ต้นเฮือดนะครับเนาะแล้วแต่ภาษาใดเรียกครับ คืออยู่กรุงเทพนี่มันมันดีอย่างนึงครับมันหาไม้พวกนี้โพไซไก่กลางนี่หาง่ายครับ หาง่ายกว่าอยู่บ้านนอกเลยครับ แต่ถ้าอยู่บ้านนอกนี่ถ้าสิหาไม้พวกนี้ไปหาน้ำต้นตาลเลยครับเด้อ ต้นตาลก็ไปหาต้นตาลต้นเตี้ยๆที่มันยังมีกิ่งอยู่ตามคอมันนะครับ ไม่ใช่มาเกิดเคยเห็นอยู่แถวบ้านนอกกันหลายน้ำต้นตาลนะครับ แต่ถ้ากรุงเทพนี่เพียบครับ นกมันเกาะสายไฟแล้วมันขี่ลงมาครับ ตอกซอกซอยใดก็มี อันนี้คือข้อได้เปรียบของคนอยู่กรุงเทพที่หาไม้ประเภทนี้นะครับเนาะ ส่วนไม้ที่เป็นพวกตะโกพวกพุทธผาพวกอย่างนี้ต้อง ยกให้แถวบ้านนอกครับ หมากเล็กหมากน้อยพวกนั้นครับ อันนี้ตัดกิ่งมันมาชำไว้เลยครับ ถ้าเห็นเบิ่งตามที่อื่นที่เขาชำก็ขึ้นนะครับ อันนี้ก็น่าสิไม่มีปัญหาครับ ครับผม อำลากันไปด้วย กลางนะครับ โคนคู่ครับ ถ้าติดตามตอนต่อไปครับ พบพ้อกันเทื่อใหม่ครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ สวัสดีครับ